เตรียมไว้เด็กเลื่อนมาเตรียมไว้ ก่อนรอบใหม่
ขยับนี่ไปไม่ให้รู้นะ มาขยับอันนี้
อะไรให้ร่วม
นี่นะเอารถนะขยับรถมา
เออ
ส่งรถ ขับรถส่ง ขับรถส่งของเออเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลย
ต้องมีคนหนึ่ง ไม่อยู่ระหว่างกลาง มานับนุ่นก็ได้ นุ่นมา ขันกลางไว้มารับรถ ใส่พวกรุ่นใหม่เนี่ย พวกรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ เก่าโซ่โซ่หมดเลย
ส่งมัน ใหญ่เลยผม สาม
เดี๋ยวมีคนขัน ส่งให้กับผมเลย รถด่วนส่งกับผมเลย มันถึงไหลทางใดกับผม
เห็นแมงมีเห็นแมงหิ่งหอยไม่ละเงยหน้าขึ้น
เอาเป็นติดมัดเขา
ปานเห็นดาวระยิบระยับ
เห็นดาวเลย
ได้
มันเป็นอาการแปลกๆกันสังขารผมทุกมื้อนี้ บางเทื่อลุกขึ้นมาเซ่กว่าสิหยุดได้โอ้ยิ่งกว่าคนเมาอีก เวลาก้มนานๆนะลุกขึ้นไปเซ่ตะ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 
แข็งเลย ครับ
เสียดายบ่ได้มา ปฏิบัติธรรมนำขนาดนี้
อืม
เสียดายอะไรมาสิ
นอเว้ยเสียดายยังไง
เออยังไม่ถึงเวลาเลย
มาได้ก็ได้
เสียดายจะแล้ว
ยังได้อยู่ได้
อยู่ใกล้ๆ
สังขารไหว
หลายอย่างนั่งบ่ได้คือเก่า
นั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้
ทั้งเกาทั้งอะไรสารพัด เอวคอ ต้องมานั่งเก้าอี้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มันก็เป็น VIP
เฮ้ยเป็น VIP อีก
เออ
ไม่ไหวแล้วอายเขา
เป็นแขก VIP แล้วเนาะ
พ่อครับ ลุงเฮ็ดหยังลุงตอนนี้
ฮะ
เป็นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
อยู่กรุงเทพ
เป็นตำรวจครับ
สอบติดแล้วแม่นบ่โอ้ แน่นอน
ตำรวจตมเด้อ
ตมแม่นบ่
ค่ะ
อืม อยู่สุวรรณภูมิบ่
อ๋ออยู่ดอนเมืองค่ะ
ดอนเมือง โอ้ เห็นปานนั้นเขาเล่าให้ฟัง นั่งเครื่องไปกรุงเทพ อาศัยเพิ่นนี่ติเนาะ คอยบริการเด้อ
บริการ
คอยติดรับคอยส่ง
บินต่างประเทศนะคะ
เงินเดือน250,000เลี้ยงเนื้อย่างลุงบ่ได้โพดไปเว้ย
250,000 กีบ
ดี
เออเก่งเก่งเก่ง
ลูกต่อลูก
พูดไปก่อน
โอ้ อ๋อไปก่อน จำไม่ได้
อยู่ดอนเมืองถือว่าได้อยู่จุดใหญ่ได้เนาะ
ทุกปีของหัว
4 ปี
4 ปีก็มาอยู่ของเจียมได้สบายสบาย
อยู่คงเจียม
สิมาอยู่บ่
ฮะ อยู่คงเจียมมันสบาย
สิมาอยู่บ่
สบาย
ไปสุวรรณภูมิต่อ
อยู่บ้านห้องมันก็ง่ายเลย
มามันมีคนลาวมีคนลาว
ต้องวิ่ง
ตรงนี้มา อยู่ของเจียมเนี่ยตมของเจียมเนี่ย
บ่มีอยากไป
สิรินธร
ช่องเมฆ อ๋อตอนนี้ช่องเมฆอย่างเดียว
มันอาจจะมีต่อไป
มันมีตัวมันก็มีตึกตมได้แหละ
มีแต่มัน
มันยกเลิกอ๋อ
เขาให้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ มีช่องเมฆอย่างเดียว เป็นช่องเมฆก็ต้องจ่ายเงินสูงแน่ถึงจะเสียมากแน่
ตมปากลา
อยู่กับเรา
เตียงเลย
แล้วกันเนี่ย
เป็นยังโอเค
ต่อไปอาจจะมีนี่ได้ไหม
อ๋อตรงนั้นก็ด่านเหมือนกัน
แม่นครับ
ข้ามไปฝั่งลาวไป ซื้อขายไปตลาดของนั้น
ก็ซื้อหมูเป็นมงคลเรือหายปากลา ปากลา ผมมักซื้อมันมา
ธรรมดา คือ
ปากลา ฟังซื้อมันจะไปตั้งเป็นมงคลเนี่ย
เขาลากัน
เออมันจะล่ารับล่าเลย
อันนี้ว่า
เบิดละ
สินักไป
ขั้นตะเกียนเกียน
มันสิเคลื่อน บ่ได้
ของ
อันนี้ผมตัดแบ่งไว้ถ่าย
เออ
เอาตัดแบ่งนี่เก็บไว้นะมันหนัก
ตักต่างหากซะเดี๋ยวให้เขาตักต่างหากจะมาเอามาถวายทีหลังก็ได้
ไม่
เออเอาไว้นั่นแหละเอาแนวอื่นก่อน เอาแนวอื่นก่อน
ตัดไหม
จะเอามาเป็นถ้วยเอาซะ
อันนี้เดี๋ยวไปผมเป็นยัง มันหลายขวด มันหนัก จะหล่อมันหัก
ถ้วยมาได้บ่ไม่ต้องเอา
เอาถ้วยใหม่
ถ้วย
ไม่เออ เอาตักถ้วยแล้วจังค่อยเอามาถวายทีหลังก็ได้บ่เป็นหยัง ไม่รีบอะไร
จากในครัวเรายก
เออ
นี่ แม่นปกติ
มีคนโกหกใจนะ คนเจ้าของ
อ๋อ ถึงสิฮู้นั่นแหละว่าตม.โขงเจียมมันเซามันยุบแหม
แม่นบ่เห็นคนอยู่เลยผมบ่เห็นคนทำงาน
ถึงสิฮู้ว่ามันยุบ
โอ้ง่ายไปตรงสิรินธรเนี่ย
ยุบไปสิรินธร
มันบ่หลายเด้ มันพอเถอะ
แม่นเลย มีแต่ว่าตลาดคนเข้ามาก็บ่น้อยๆเด้
อืม
แต่ว่าคือว่าตำรวจน้ำมันสิได้มีหน้าที่แหน่
เห็นตัว
บ่ซั่นก็บ่ตำรวจน้ำบ่มีหน้าที่เลย ระหว่างนปข.ตำรวจน้ำขี่กันอยู่เดี๋ยวนี้จักหยังเป็นหยัง
ก็คือ หน้าที่ผู้ใดเป็นผู้ใดบ่
อืม
ยกได้จักอย่างนี่ใครนี่บ่
เอาตัวเบา
เหลือตัวไหน
ไม่ยกบ่ได้
ปีปีปีเดียว
เดี๋ยว พยายามมา กินว่า
กับยังพันเต พอบอกครับตอนนี้
กินอย่างนี้ครับกินคู่เลย
อ๋อครับ
วัดรุ่นนี้รุ่นจานดงอะไรนะ
ใช่
จานดงรุ่นเดียวกันใช่ไหม
จานนท์แหละ ก็รุ่นเดียวกันอยู่
ก็ บวชรุ่นนั้น
อ๋อ เหลือก็บวชปีเดียวกันอยู่ บอกว่าแหละบ่ได้บวชนะ
ผมบวชขาวครับ
เออบวช
โอ้บวชขาว
ครับบวชขาว
แต่พยังงอนตัว
รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ผมบวชขาวชานนท์บวชเหลือง
โอ้
ผมบวชขาว กับรุ่นพ่อใหญ่งอนนั่นแหละ
โอเคอ่ะเดี๋ยวกลับที่
มาอยู่วัด3 เดือน4 เดือน
อ๋อ
ครับผมอยู่4 เดือนเลย อาจารย์เปิ้ลบอกไปอยู่วัดเลย ผมสุดท้ายก็เลยได้มา โดนจับโกนผมอีก
ขาวยังได้พรรษาอยู่ ได้พรรษา
ครับ มาเป็นพ่อครัวอยู่วัด4 เดือน
นั่นน่ะนะครับ
หืม
อ๋อ โอ้มาก็ไม่หน่วยติ
มาส่ง
อืม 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 ไม่เป็นไร ตาดีบ่
สบายดีเป็นหลายส่วนค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
โรคกระเพาะกำเริบแล้วก็มี
เออ
เข่าเสื่อมค่ะ
ก็ อย่าหักโหมแล้วก็ พักผ่อนบ้าง
ค่ะน่าจะด้วยภาวะเครียดลงกระเพาะ
แม่นแม่นโรคกระเพาะนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พวกอาหารรสจัดจั่งซี้
อืมอืมอืม ต้องควบคุมอาหาร นิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวเมืองนอกดูอยู่ป่ะ <laughs> ไปอยู่ด้วย
ไปดูอยู่ค่ะ แต่ว่าต้นปีเนี่ยบ่ได้มีแพลนสิไปไสเพราะว่า
เออ อืม
ลูกชายหล้าสิแต่งงานค่ะ
อ๋อ
เดือนมีนาค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แฟนทางไหนล่ะ
แฟนพิจิตรค่ะคนพิจิตรค่ะ
บ่ โอ้ เออเออเอาเอาไม่เป็นไร บุญรักษาเด้อเอาสุขภาพแข็งแรง ไปได้มาสะดวก มื้อนี้ต้องไปขอแรง หลายคนอยู่เด้อ โดยเฉพาะพวกโยมผู้ชายมื้อนี้ต้องไป ยกเตียงยกโต๊ะยกหยังหลายอย่าง เดี๋ยวบอกกันมามื้อนี้เด้ต้องมื้อนี้เด้มื้ออื่นบ่ทัน มื้อนี้ต้องเตรียมการให้พร้อม มีงานหลายอย่างอยู่เด้ หลายอย่าง ว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อลงงานแล้วลงงาน เดินสำรวจเบิ่งแล้วก็ กะ ปรับนิดหน่อย นิดหน่อย ญาติโยมมาเริ่มมามื้อนี้เลยแม่นบ่มาอยู่วัดเลยแม่นบ่โยม
แม่นอยู่ค่ะ
ดีดีดี เดี๋ยวตอนแรกเราก็มาทำวัดสวดมนต์กันปกติเนาะตอนแรก <laughs> พอดีแหละมามื้อนี้ก็ได้เจอกันเลย ได้ร่วมปฏิบัติเอาก่อนเขาเนาะ วันที่8ก่อนเลยพรุ่งนี้วันหนึ่ง
เอาก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ไป2คืน2คืน เดี๋ยวนี้ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มาจากหลายวัดอยู่นะ หลายวัดอยู่ ที่ มามนต์เองแน่ อาจารย์ช่วยมนต์นำแน่จริงๆนะ แต่จะเป็นมีพระเถระมาอยู่หลายรูปอยู่ ก็เป็นโชคดีแล้วพวกเฮาอยู่ใกล้ๆกับมาร่วมกันเด้อ มาปฏิบัติร่วมกัน ปีละครั้งเจอกันก็ยังดีญาติธรรมมาเจอหน้าเจอตา
ทยอยมาหลายอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาอีกจากเขาก็อีกรถตู้ คันหนึ่งรถกระบะคันหนึ่ง เอามาพอดีสานนท์ <laughs> สานนท์คนโกบอกถึงพอดี
พูดถึงเมื่อกี้
เอาหลุดอ้าวเข้ามาเข้ามาไหว้พระ
ไปเอาถวายเลย ถวายเลย
มาแต่มายังจำเราได้อยู่เด้ขนาดไม่ได้เจอกันนาน
พูดเมื่อกี้
แสดงว่ายัง
เราฟัง
แบบ แข็งแรงดีอ้าว เดี๋ยวเตรียมรับพรนำกันเด้อ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเฮา มีหน้าที่หยังก็ซอยกัน เฮ็ดกันไป ทางครัวก็ อาจจะต้องมีเตรียมอาหารหยังแหน่ช่วงแลงช่วง หัวค่ำญาติโยมเดินทางมาก็ แต่ก็มื้อนี้ยังบ่ปานใดดอกจะมีคณะทางไกลมาก่อน มื้ออื่นนั่นแหละจึงจะมาร่วมกันอีกทีหนึ่ง ไปอยู่ก่อนก็หาที่พัก ให้เรียบร้อยพักอยู่นำกันนี่ล่ะศาลา ที่พักโยมพักกันไป ถ้าเต็มอีหลีก็จังขยับขยายไปกุฏ ทางหลังกุฏสองชั้น แต่ว่ามื้อนี้ เห็นว่าแม่ชีจะมาอยู่แม่ชี ไง กุฏข้างบนนะแม่ดวงนะ
แล้วแต่เพิ่นจะเดินยากบ่
เตรียมไว้ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้อยู่หรอก
ไม่ได้หรอกให้เพิ่นไปดูก็แล้วกัน
ก็จะมีแม่ชีมาสองลูก
อ๋อ
แม่ชีเพลินกับแม่ชีผิง
แม่ชี อ๋อได้
แม่ชีเพลินแม่ชีผิงนี่ก็ศิษย์เก่าเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้สองแม่ชีนะนอนกุฏใหญ่เดี๋ยวโยมจะ เดียว
เป็นงาน มาเจอ เลี้ยงรุ่น <laughs> รุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเจอกันแม่ชีบ้างโยมบ้าง พระบ้างที่เคยรู้จักเคยคุ้นเคย นี่แหละจัดงานมันก็ได้รวมกันอย่างนี้แหละนะ แต่มันก็คิดว่าก็ด้วย น้ำใจด้วยเจตนาความผูกพันกันมานั่นแหละอยู่ใกล้อยู่ไกลลูกเขาก็มา ก็มาเจอกันอีกที นานๆครั้งมาเจอกันแล้วก็ได้เจอครูบาอาจารย์ ด้วยนะ บางทีจะได้ย้อนอดีตนึกถึงเรื่องราวในอดีต เคยอยู่เริ่มการปฏิบัติด้วยกันมาตั้งแต่สมัยไหน นะสมัยขุดดินขุด หญ้าตอไผ่ตออะไร ตั้งแต่บุกเบิกก็จะเป็นอย่างนี้ได้ผ่านมาหลายรุ่น ถือว่าเรามีส่วนร่วมมีส่วนร่วม ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึง ปัจจุบัน เดี๋ยว
ติดสายไฟสายไฟสายไฟ
บอกแล้วมันต่ำ
ไม่หาไม้
เดี๋ยวต้องให้ย้ายนะ ย้าย
เอาไม้ไปดันให้ขึ้นก่อนเลย
ไป แล้วไป คุยหาวิธีซอยเขาเอา ให้มันวิทย์นะ
เอาอันยาวๆที่
คนเดินสายเขา เอาไม้กวาดเนี่ยก็ได้ดันขึ้นดันสายไฟขึ้น
ข้ามไปเพิ่นก่อนหาไม้ข้าม
โอ้ยนั่นล่ะมันกวนหน้าจะหา เขาละค่ะ ทำแม่น่ะมันกวนหน้าเขาละค่ะ
คนเดินสายมันก็ได้พิจารณาแล้วก็ดีเขาว่าอยู่เมื่อวาน
ใช่นี่มันข้ามถึง ไม่ถึง ได้ค่ะ
อันนี้ตอนเขาออกไปก็ต้องขับต่ออีกเลย ขับตอนเขามาแล้วขับต่อ เอาให้วิทย์ก่อน แก้เขา ผู้ใดทีมงานเดินสายต้อง เอาไหมเดินไหม เพื่อนร่วมรุ่นกัน
ต้องตาม
ศิษย์เก่าศิษย์เก่า รับพรกินข้าวนำกันเด้อไผบ่ทันรู้จักกันก็ทำความรู้จักกันไว้ผู้เก่าผู้ใหม่ ผู้เก่าแล้วก็เลยพอกันผู้ใหม่ก็ทำความรู้จักกันใหม่ วันนี้ก็มีญาติธรรมจากพ่อ ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวาน 3-4 คนอยู่ เดี๋ยวมีหยังจะค่อยคุยกัน อ่านสั่นก็รับพรกันก่อน ได้ละท่านเด้อตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตัง ตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติโส ยะถา สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภรโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุงคตาวาพลังวันนะสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายะทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
รวมก็ขอสาธุดัง
กราบพระกราบ ต่อไปถ้าให้พรเสร็จต้องสาธุเด้อมันจัง เหมือนกับว่าเรารับเอาพรจากเพิ่นสาธุดังๆบ่ผิดดอก อ้าวอารา หังพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แก่เอาไปกินข้าวกันให้เรียบร้อยเด้อตามสบาย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจั่งค่อยคุยงานคุยอัน